สวัสดีนะครับ ก็พวกผมในช่อง แม็ก บางละมุงเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกเคล็ดลับนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ที่บอกว่า ใช้แป้นลอยไม่ได้นะครับ หรือว่าแป้นเด้งช้านะครับ ผมมีวิธีแก้ปัญหานะครับ ผมมีเป็นวิธีแก้ปัญหานะครับ นี่เลย นี่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่รู้ผิดกฎหรือเปล่านะครับ ที่ทำขึ้นนะครับ เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับหรือใครคิดว่าอยากจะทำตามก็แล้วแต่ไม่รู้ผิดกฎบริษัทไหม เราก็ไม่รู้ใครจะดราม่าใครจะด่าก็ ช่วยด่าอย่างสุภาพนะครับอันนี้คือ อยากจะทำให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับว่า มันจะได้ไหมนะครับสำหรับมือใหม่ อันนี้โทรศัพท์ก็คือเป็นOppo Reno 10 นะครับ มาดูกันว่าจะกดงานได้หรือไม่นะครับ มาเดี๋ยวอันนี้อันดับแรกเราใส่รหัสก่อนนะ อันนี้นะ จะไม่รู้ติดไหม โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวก็ เปิดปั๊บ นี่ พอขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้ว นี่เราอย่างนี้เลย ซอยงานรอ ไม่ต้องรอแป้นนะครับ มีงานไหมนะครับ มาดูกันว่า เราจะสำเร็จไหมนะครับ ในการใช้ แป้นคอมพิวเตอร์นะครับ ผมเสียบได้สักพักแล้วนะครับ แบตผมอยู่ที่ 41% เห็นไหม และตอนนี้ก็คือยังอยู่ 41% เหมือนเดิม เห็นไหมฮะ นะ อันนี้เราก็รองานทำมาดูกันนะว่า เราจะทันไหมนะครับ ซึ่งเราไม่ได้กดงานโรบิ้นฮู๊ดมา ก็จะ 2 เดือนแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมากดให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ ด้วยการใช้แป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์นะครับ หรือ อันนี้ไม่ได้แนะนำหรือว่าอะไรนะ แค่บอกให้ฟัง หรือจะไปซื้อ ใน ออนไลน์ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นแป้นบลูทูธลองมาใช้ดูนะครับ เอาเฉพาะอันนี้มาใช้ดู ก็ได้นะครับนะ แต่ไม่รู้ว่า จะผิดกฎไหม จะโดนดราม่าไหม จะหาว่าโกงไหม อันนี้เราไม่ทราบอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับสำหรับผมแม็กบางละมุงก็ ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าอันไหนง่าย อันไหนยาก อันไหน สมควรนะครับ ก็คิดเองทำเองนะครับ ก็โตๆกันแล้ว นะครับ แต่ตอนนี้งานยังไม่มาสักตัวนะครับ ลองดูก่อนว่าถ้างานมา เราจะสำเร็จไหม ไม่รู้ว่าถ้ากด Enter มันจะรับงานให้ไหม ต้องลองช่วงงานล้นๆหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่สำหรับคลิปนี้เนี่ย โอ้โห เอามาครับเท่าไหร่
88
88
อ้าว
ได้งานนะครับ <laughs> ได้งานโอ้โห อันนี้เดี๋ยวไม่ต้องให้เห็นเลขนะครับ
โอเค
นี่นะครับอันนี้เห็นนี่ก็ได้นะครับได้งานนะครับได้งานนะ88โอ้โห เป็นไงนะครับก็ใครที่ อยากจะลองใช้ดูนะครับก็ ลองไปสั่งซื้อนะครับหรือว่าถ้าใครอยาก สนับสนุนแม็กบางละมุงแล้วผมจะ หาร้านแล้วก็แปะลิงก์ ตามในช่อง TikTok ไว้ให้นะครับ หรือว่าไปที่
เป็นลิงก์ยังไง
TikTok แม็กบางละมุงก็ได้นะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์คีย์บอร์ดไว้ให้แล้วก็ไปสั่งซื้อใน TikTok แม็กบางละมุงได้นะครับ
ตัวเชื่อม
แล้วก็
ตัวเชื่อมสายเชื่อม
สายเชื่อม OTG เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปหาลิงก์ใน TikTok ผมแปะไว้ที่หน้าช่องไว้ให้นะครับ ด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับนะนี่เป็นไงมีงาน สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ